ก็สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนในวันนี้นะครับผมครูชื่อครูเก่งนะครับ ก็จะมาสอนนักเรียนชั้นป .4 วันนี้นะครับ ก็จะมาสอนในหน่วยที่2นะครับในเรื่องของพืชและประเภทพืชนะครับ <coughs> อย่างแรกเลยเราจะมาดูว่า พืชเนี่ย มีโครงสร้างภายนอกเนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะครับผม อย่างแรกก็คือ รากลำต้นใบดอกผลและเมล็ด6อย่างนี้คือโครงสร้างภายนอกของพืชนะครับผมนะ แล้วก็ จะทำหน้าที่เนี่ยแตกต่างกัน แต่จะทำงานเนี่ยสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบนะครับ เราก็จะมาดูกันนี่นะครับ รากลำต้นใบผลดอกนะครับผม ก็นี่คือโครงสร้างภายนอกของพืชนะครับผม ต่อไป เรามาดูหน้าที่ของ ราก ลำต้นแล้วก็ใบกัน แต่วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของรากกับลำต้นก่อนนะครับ แล้วก็ใบจะไปอาทิตย์นู้นนะครับผม อย่างแรกเลยคือราก เขาบอกว่ารากเนี่ยรากคือส่วนของพืชนะครับ ที่จะเดินแล้วก็งอกออกมาจากเมล็ดนะครับ และจะเดินลงสู่พื้นดินนะครับผม รากเนี่ยจะมีหน้าที่ในการยึดลำต้นให้ตั้งอยู่บนดินนะครับ แล้วก็ดูดน้ำและแร่ธาตุพวกสารอาหารเข้าสู่ลำต้นนะครับผม เพื่อไปเลี้ยงลำต้นนั่นเอง เพื่อไปเลี้ยงต้นของมันนะครับผม ต้นพืช ต่อไปคือประเภทของรากกัน อย่างแรกเลยคือรากฝอยนะครับ อย่างที่2รากแก้ว อย่างที่3รากสะสมอาหารนะครับผมที่เรา นำมายกตัวอย่างกัน ดูตามหนังสือได้เลยครับ ในหน้าที่ 26แต่อันนี้จะไม่มีนะครับ รากฝอยเนี่ย ต่อไปคือ รากฝอย รากฝอยเนี่ยจะมีลักษณะ เป็นเส้นเล็กๆมากมายเลยครับ อยู่เต็มไปหมดเลย มันจะเจริญเติบโตแล้วก็แผ่กระจายออกไปโดยรอบโคนต้นในพืชบางชนิด โดยเฉพาะพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับผม เช่นรากข้าวโพด รากหญ้า รากมะพร้าวนะครับ นี่ดูรากของมันจะเต็มไปหมดเลยนะครับผม เส้นบางๆเล็กๆนั่นแหละ ต่อไปคือรากแก้วนะครับ รากแก้วเนี่ยจะเป็นส่วนนี้นะครับผม เห็นป่ะฮะ ส่วนที่ตรงใหญ่ลงมาและเรียวเล็ก นี่คือลักษณะของรากแก้วนะครับ มันจะเป็นตอนแรก ตรงส่วนต้นส่วนโคนมันเนี่ย มันจะใหญ่ก่อนนะครับ แล้วพอ เจริญออกมามันจะค่อยๆเรียวเล็กลงไปนะครับ จนถึงปลายมันเลย แล้วก็มันจะ ทำหน้าที่ในเป็นการ ช่วยให้พืชเนี่ยทรงตัวอยู่ได้นะครับผม นี่คือหน้าที่ของรากแก้ว แล้วก็ลักษณะของมันนะครับ ต่อไปคือ รากแขนงนะครับ รากแขนงเนี่ยมันจะเป็นรากที่เจริญเติบโตออกมาจาก รากแก้วนะครับ มันจะงอกเอียงลงไปในดินนะครับ แต่มันจะขนานกับพื้นดิน เห็นไหมฮะ นี่คือรากแขนง รากแขนงนะครับผม <laughs> พูดเร็วไปหน่อยนะครับ ขอโทษด้วย นี่ฮะ ต่อไปก็จะเป็นรากสะสมอาหารกัน เราจะมาดูรากสะสมอาหารนะครับ รากสะสมอาหารเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรากที่ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารประเภทแป้งน้ำตาลนะครับ เอาไว้ในรากของมันนะครับทำให้รากของมันเนี่ยมีลักษณะในการอวบอ้วนนะครับผม อย่างเช่นพวกแครอท หัวไชเท้าอะไรพวกนี้นะครับ บีทรูท นี่คือรากสะสมอาหารนะครับผม ต่อไปเป็นลำต้นครับ เขาบอกว่าลำต้นนี่คือส่วนของพืชนะครับ ที่เจริญเติบโต จากรากนะครับ แล้วก็พืชบางชนิดเนี่ยมีลำต้นอยู่บนดินบ้าง แต่บางชนิดมีลำต้นอยู่ใต้ดินบ้าง แล้วก็บางชนิดเนี่ยจะสะสมน้ำและอาหารเช่นขิงเผือก ลำต้นที่อยู่ใต้ดินก็พวกมันฝรั่งนะครับแถมมันจะสะสมอาหารด้วย แล้วก็นี่ก็คือ ลำต้นที่สะสมอาหารแล้วก็น้ำนะครับ ก็คือพวกขิงแล้วก็เผือกนั่นเอง มันฝรั่งก็สะสมอาหารด้วยนะครับ ต่อไปเป็นส่วนประกอบของลำต้นนะครับ ก็ลำต้นมีส่วนประกอบอะไรบ้างถึงเราจะเรียกว่าลำต้นวันนี้ครูก็จะมาบอกกัน สามารถจำแล้วก็เอาไปใช้ได้ จนโตเลยนะครับ อันนี้คือแบบมัธยมก็สามารถนำไปใช้ได้ ลำต้นนะครับจะประกอบด้วยข้อ บริเวณนี้เขาจะเรียกว่าข้อนะครับ ส่วนที่เป็นข้อข้อเนี่ย เขาจะเรียกว่าข้อนะครับลำต้นก็จะประกอบด้วยข้อ แล้วก็ปล้อง ปล้องจะเป็นส่วนที่อยู่ระหว่างข้อ2ข้อนะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นข้อ นี่ข้อ มันจะอยู่ระหว่างข้อ2ข้อนะครับ ตรงนี้ก็ จะเรียกมันว่าปล้อง ต่อไปคือตา ตาคือส่วนที่มันสามารถจะเจริญเติบโตไปได้อีกนะครับผม เห็นไหมฮะ นี่ก็คือส่วนของตานะครับ ส่วนนี้ครับผม ก็ส่วนประกอบของลำต้นก็จะประกอบด้วยข้อปล้องตานะครับ 3 อย่างนี้ถึงเขาจะเรียกว่าลำต้นนั่นเองนะ ต่อไปคือกิจกรรมที่ 2.1 นะครับ ครูจะบอก มันจะอยู่หน้าไหนนะของนักเรียนหน้าที่ 27 ใช่ป่ะ ก็ครูจะบอกครูจะทำการทดลองมาแล้ว แล้วก็จะมาบอกวัสดุอุปกรณ์ก่อน อย่างแรกเลยก็คือผักกระสังนะครับ 2 ต้น สีผสมอาหาร 1 ซอง บีกเกอร์ขนาด 200 ml นะครับ 2 ใบ แล้วก็น้ำ 200 ml นะครับผม วิธีทำนักเรียนสามารถอ่านได้นะครับผม อ๋ออันนี้ เขาบอกว่าเตรียมสีผสมอาหารให้ได้สีแดงเข้ม ใส่บีกเกอร์ใบที่ 1 และใบที่2นะครับ ใบละ 100 ml นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าตัดรากผักกระสังนะครับ ต้น 1 ออก แล้วก็อีกต้นไม่ต้องตัด3คือแช่ต้นกระสังใส่ บีกเกอร์นะครับ ต้นที่มีรากเนี่ยใส่บีกเกอร์ใบที่ 1 และต้นที่ไม่มีรากเนี่ยตัดใส่ใบที่2แล้วก็ตัดทิ้งไว้ อันนี้ไม่ใช่ 60 นาทีนะครับ อันนี้ครูเปลี่ยนนะครับ ในหนังสือของเราอาจจะเขียนว่า 60 นาที แต่ครูเปลี่ยนเป็น 1 ชั่วโมง เอ้ยไม่ใช่ 1 ชั่วโมงนี่ 60 นาทีก็ 1 ชั่วโมง ครูจะตัดทิ้งไว้ดูสังเกตการ 1 วันนะครับ ฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆ 1 วันนะครับผม ถ้าเราจะเขียนว่าการทดลองเนี่ย ใช้อะไรเท่ากันบ้างก็เราใช้เวลาในการทำการทดลองดูการเปลี่ยนแปลงหนึ่งวันนะครับไม่ใช่60นาทีนะ แล้วก็บอกว่าดูการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ บันทึกผลแล้วก็ระบายสีวาดภาพ การทดลองด้วย เดี๋ยวตอนเปิดคลิปกูจะอธิบายไปด้วยแล้วก็ พอเรา ครูจะสั่งงานก่อนนะครับแล้วก็พอเราสั่งงานเสร็จครูก็จะมาให้นักเรียนดูคลิป เต็มๆกันแบบที่ครูไม่ต้องหยุดอธิบายนะโอเค มาดูคลิปกันเลย นะครับ นี่คือวัสดุอุปกรณ์ที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมน้ำ200 ml บีกเกอร์สีผสมอาหารปากสัง วิธีทำนะครับตรงนี้คือครูจะใส่สีผสมอาหารสีแดงนะครับไปผสมในน้ำนะครับผม เห็นไหมฮะ คลิปกระตุก ผสมให้ได้สีแดงเข้มเลยนะครับหลังจากนั้นก็มาแบ่งสีผสมอาหารนะครับน้ำที่ผสมสีผสมอาหารแล้วนะครับในใบที่1และใบที่2กัน ให้ได้ปริมาณ100 ml นะครับผม ในบีกเกอร์ขนาด250 ml นะครับ อันนี้คือต้นกระสังที่ครูมาทดลองนะครับนี่คือมีรากนะครับผม นี่เราก็เริ่มตัดกันเลยตัดแบ่งกันเลยครับให้เป็น ต้นที่มีรากกับไม่มีรากนั่นเองอันนี้จะเป็นส่วนของลำต้นที่มีรากนะครับ ต้นกระสังเนี่ยครูใช้ขนาดไม่เท่ากันนะ มันก็อาจจะคลาดเคลื่อนนิดหน่อยคนนะครับก็ครูหาต้นที่เท่ากันไม่ค่อยได้นะครับผม นี่คือต้นกระสังที่มีรากนะครับ จำไว้ด้วยนะครับแล้วก็วาดภาพด้วยนะครับผม มันมีหน้าที่29อ่ะวาดภาพด้วย นี่คือต้นที่ไม่มีรากนะครับใส่ในบีกเกอร์ใบที่2เห็นปะไม่เห็นรากนะ ทิ้งไว้1วันนะครับดูการเปลี่ยนแปลงนี่คือต้นที่มีรากนะครับเห็นได้ว่าสีแดงเนี่ยจะขึ้นชัดมากเลยนะครับเห็นว่า ขึ้นชัดมากเลยนะในรูปในของจริงเนี่ยจะชัดมากเลยนะครับแต่ในรูปจะดูไม่ชัดเท่าไหร่แต่ของจริงชัดมากเห็นปะดูส่วนใบนะครับเดี๋ยวครูจะให้ดูส่วนใบอีกครั้งหนึ่งของ ต้นกระสังเนี่ย เดี๋ยวครูจะให้ดูนักเรียนดูว่าส่วนใบเนี่ยขึ้นชัดมากเลยนะครับ ไปไหนละ แป๊บนึงนะหาก่อน เดี๋ยวกูจะหยุดคลิป อยู่นี่ เห็นไหม ส่วนใบเนี่ยเราจะเห็นชัดมากเลยนะครับมันขึ้นลำต้นแล้วก็ไปไหนครับไปใบไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืชมันนะครับของต้นมันเห็นว่า ตอนแรกมันจะขึ้นมันที่ลำต้นครับนี่เราดูส่วนใบก่อนนะใบจะขึ้นแบบเยอะมากเลยเห็นป่ะ คือมันมีรากเนี่ยมันจะดูดน้ำได้ดีกว่าไม่มีรากใช่ป่ะล่ะ นี่ดูส่วนของลำต้นเห็นป่ะ มันจะ แดงมากเลยนะครับในของจริงเนี่ยมันจะชัดมากเลยเห็นได้ชัดเลยนะครับนักเรียนถ้านักเรียนคนไหนอยากเห็นของจริงก็สามารถทำที่บ้านได้นะ ก็ง่ายๆครับนักเรียนทำการทดลองนี้อยากให้นักเรียนเห็นของจริงมากกว่าแต่มันด้วยโควิดด้วยก็เลยเนี่ยอันนี้มันจะอ่อนกว่าเห็นปะล่ะเมื่อกี้นี่อ่อนกว่านะในรูปมันจะอ่อนนะแต่นี่ครูซูมไปนี่อ่อนกว่า ต้นที่ไม่มีรากเนี่ยจะอ่อนกว่าแล้วก็ดูส่วนใบนะ ว่ามันจะขึ้นไม่ถึงใบอ่ะ ต้นที่ไม่มีรากอ่ะมันจะอยู่ส่วนลำต้นแล้วก็มันจะเป็นสีอ่อนๆอ่ะ แต่ต้นที่มีรากเมื่อกี้อ่ะคือมันจะชัดมากแล้วก็ส่วนใบก็จะเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ก็คลิปก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยว เสร็จแล้วครูจะให้ดูคลิปอีก เราจะมาดูภาพก่อน อันนี้คือสไลด์ที่ครูตัด ลำต้นมันนะครับผม อันนี้จะเป็นลำต้นที่ครูตัดตามยาวนะครับ เห็นไหมเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าตามยาวเนี่ย จะมีสีแดงเนี่ยก็คือน้ำที่รากดูดขึ้นไปที่ลำต้นนะครับ เห็นปะ มันจะชัดมากเลยนะ เทียบกับต้นที่ไม่มีรากเนี่ย เห็นปะดูความแตกต่างดิอันนี้จะอ่อนนะฮะดูอ่อนจนแบบเห็นสีแดงอ่อนๆแต่อันนี้จะเข้มเป็นเส้นตรงเลยเห็นปะเป็นเส้นเป็นเส้นนี่คือกระจุกสีที่มันดูดน้ำนะครับเป็นท่อที่ รากเนี่ย ดูดขึ้นไปสู่ลำต้นแล้วก็จะเป็นท่อลำเลียงน้ำนี่ฮะเห็นไหมฮะมันจะเห็นได้ชัดเลยครับผม ต่อไปจะเป็นภาพตัดตามขวางนะครับอันนี้จะเป็นภาพตัดตามขวางครับอันที่มีรากเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเป็นเห็นว่า จุดๆแดงๆอยู่เนี่ยเห็นว่า นี่แดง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 หมดเลยนะฮะดูตามเมาส์ครูเลยนะครับใครแบบดูไม่เห็น จ้องเลยครับนักเรียนจ้องเลยเพราะครูก็ดูไม่เห็นเหมือนกัน <laughs> ดูอันนี้แทบจะไม่มีเลยนะฮะเป็นแดงๆอยู่นิดนึงฮะมองข้ามนิ้วของครูไปนะครับผมยังไม่ได้ตัดเลย ก็เราจะดูแค่รากมันครับเอ้ยแค่ลำต้นมันลำต้นที่ไม่มีรากนะครับเห็นว่า อันนี้จะอันด้านซ้ายนักเรียนเนี่ยมันจะแดงกว่าแต่อันด้านขวาเนี่ยมันจะออกสีอ่อนเลยครับแทบจะไม่เห็นเป็นสีแดงๆเลยแต่นี้จะเห็นชัดเลยนะครับ นี่คือภาพตัดตามขวางนะครับผม หลังจากนั้นก็ครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมหน้าที่28 29แล้วก็30กัน3หน้านะครับผมเป็นการบ้านนะครับทำมาด้วยส่งมาด้วยแต่ครูจะบอกคร่าวๆก่อน นี่คือการบ้านนะครับเขาบอกว่าข้อแรกเนี่ยคำถามก่อนทำกิจกรรมเขาบอกว่าคำถามสำคัญในการทำกิจกรรมเนี่ยคืออะไร คำถามสำคัญเลยก็คืออะไรครับ รากและลำต้นของพืชเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไร รากมีหน้าที่ทำอะไรก็ครูก็อธิบายไปแล้วต้นคลิปลำต้นมีหน้าที่อะไรก็อธิบายไปแล้วนะครับผมก็ตอบกันมาด้วยนะครับให้ถูกกันด้วยนะครับ ข้อที่2ก็บอกว่าการทดลองเนี่ยจัดอะไรให้ต่างกันอ๋ออันนี้ครูจะบอกก่อนนะที่ต่างกันก็มี ขนาดของ ผักกระสัง ครูหาขนาดที่มันเท่ากันไม่ได้นะครูก็เลยใช้ขนาดที่แบบ มันอาจจะทำให้ผลมันคลาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับแต่แบบ มัน <laughs> เกิดข้อผิดพลาดจริงๆครับครูหาไม่ได้จริงๆผักกระสังเนี่ยมันจะมีต้นที่แบบขนาดไม่เท่ากันอยู่นะครับที่ครูใช้แล้วก็ อีกต้นหนึ่งที่ต่างกันก็คืออีกต้นหนึ่งมีรากกับไม่มีรากอันนี้ก็ครูบอกไปแล้วนะครับก็ ทำกันด้วยนะ ต่อไปข้อ3ก็บอกว่าการทดลองนี้ต้องติดตามดูอะไรอันนี้ง่ายเลย ว่าเราจะติดตามดูอะไร เราเอาผักกระสังลงไปในน้ำแดงเราดูอะไรฮะดูอะไร ปริมาณน้ำสีแดง ที่ต้นกระสังเนี่ย ขึ้นไปตามลำต้นนะครับผม นั่นแหละข้อ3ข้อ4เขาบอกว่าการทดลองนี้จัดอะไรให้เหมือนกันบ้างที่เหมือนกันนะครับ ครูจะบอกเลยเพราะนักเรียนไม่ได้ทดลองกับครูครูจะบอกก่อน ที่เหมือนกันนะครับก็มี น้ำสีแดงนะครับน้ำที่ผสมสีผสมอาหารสีแดงเนี่ยมันจะมีปริมาณที่เท่ากันนะครับก็คือ100 ml ส่วน เวลาที่ใช้ในการทดลองนะครับที่เราจะดูสังเกตผลอ่ะก็คือ1วันนะครับครูตั้งทิ้งไว้1วันเพราะ1ชั่วโมง มันขึ้นนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าครูถ่ายรูปให้นักเรียนเนี่ยมันแทบจะไม่เห็นเลยครูก็เลยต้องตั้งไว้1วันเพื่อให้มันดูดเยอะมากกว่านี้นะครับถ้าใครอยากเห็นชัดแบบอยากจะเห็นชัดหรืออยากจะ แบบอยากเห็นของจริงก็ทำการทดลองได้นะครับผมครูอยากให้นักเรียนทำนั่นแหละแต่แบบ มันทำไม่ได้นะครับเพราะเราปิดอยู่นะครับ ต่อไปคือคำถามหลังทำกิจกรรมก็ถามว่า อ๋อมันจะมีหน้าที่29มันจะมีวาดรูประบายสีด้วยนะ ด้านซ้ายเนี่ยก็จะถามว่าผักกระสังที่มีรากเนี่ยวาดรูประบายสีมานะ ว่ามันจะมีสีอะไรสีเข้มดูดน้ำขึ้นไปสีเข้มกว่า ที่ไม่มีรากอะไรแบบนั้นก็วาดมานะครับผม ต่อไปเป็นคำถามหลังทำกิจกรรมคำถามหลังทำกิจกรรมเนี่ยเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับผักกระสังเนี่ยทั้งสองต้นเนี่ยเหมือนกันหรือไม่เขียนกันมานะครับผมอันนี้ครูใบ้ให้ว่าไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็เพราะอะไรก็เขียนกันมานะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูคลิปอีกทีหนึ่งถ้าใครไม่ทันนะ ต่อไปข้อ2เขาบอกว่าส่วนใดของผักกระสังเนี่ยที่ทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหาร อันนี้ง่ายเลยใครดูคลิปหรือว่าย้อนไปดูก็ได้ ว่าหน้าที่ส่วนใด ของต้นไม้เนี่ยของต้นผักกระสังเนี่ย ที่ทำหน้าที่ดูดน้ำและธาตุอาหารเนี่ยคือส่วนใด ข้อ3ก็บอกว่าส่วนใดของผักกระสังเนี่ยทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของพืชอันนี้ก็ง่าย ก็อธิบายไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามหลังทำกิจกรรมอีกข้อ 4 หน้าที่ 30 ก็ทำกันมาด้วย อันนี้ง่ายเลย เขาให้คำตอบมา 3 ข้อ แค่เราเอา 3 ข้อนี้ไปใส่ให้ถูก นะครับ ไปใส่ในช่องเนี่ยใส่ในช่องใส่ ให้มันเขาเรียกว่าอะไรถูกต้องให้มัน อ่านแล้วถูกอ่ะ ง่ายเลยอันนี้นะครับผม ก็จบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องใบแล้ว อาทิตย์นู้นเราจะมาเรียนเรื่องใบกันต่อนะครับผม ก็ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูคลิปอีกทีนึงดีกว่านะครับ จะเปิดคลิปให้นักเรียนดูอีกทีหนึ่ง เพื่อนักเรียนจะ ฟังเสียงครูแล้วไม่มีสมาธิเมื่อกี้นะครับผม ก็ดูคลิปกันจบไปแล้วนะครับ ก็ อาจจะเห็นของจริงได้ไม่ชัดเท่าไหร่นะ เพราะ ไม่ได้ดูกันเองอะของแบบนี้ต้องดูกันเองครับ ถึงจะแบบเห็นของจริงแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไรวะเขาเรียกว่าบรรลุเลยนะ ก็วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับสอนในเรื่องพืชนะครับผมในวันนี้ก็รากกับลำต้นนะครับ ก็ทำการบ้านไปด้วยนะ หน้า28 29 30แล้วก็ครั้งก่อนที่ใคร เขียนหนังสือแล้วไม่ครบแล้วครูพับหัวไปบ้างนะครับ ก็เขียนกันมาให้ครบด้วยนะครับผม นะ ก็วันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ